สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ดูสวนยางของน้าก่ำนะฮะ ของช่างก่ำนะสวนยางของอาจารย์ต้นนี่แหละฮะ แต่ให้น้าก่ำกรีดนะฮะ เป็นสวนยางที่ ทรุดโทรมที่สุดในสามโลกนะฮะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดนะฮะ แต่ทำไมยังมีน้ำยางอยู่นะครับ น้ากำบอกว่าขอกรีดนะฮะ ถ้ายังมีน้ำยางต้นไหนมีน้ำยางอยู่ก็ขอกรีดนะ จัดไปครับ ได้ลองของเลยนะครับ ว่าการพ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นไปด้วยแล้วก็กรีดไปด้วยมันเป็นยังไงครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับสวนนี้มัน โสทิ้มนะฮะ โสทิ้งนะฮะ คือแบบโสตาย คือ ตั้งใจจะตัดแหล่ไม่ตัดแหล่นะครับ ตอนปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ตัดแล้วฮะ ก็ค้นพบนะครับ ก็คือน้ำหมักอาจารย์ต้นสูตรสองนี่แหละครับ จริงๆก็ทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ แต่ก็มาลองปรับใช้ดูสภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะ ยางทรุดโทรมครับ แต่สามารถกรีดได้นะครับ หน้า หน้าฝนไม่ต้องห่วงนะฮะ หาคู่ถังมาใส่รถครับ เห็นไหมครับ เห็นต้นข้างหน้านี้ไหมครับ อย่างกับ เท่าขาผมนี่แหละมั้งครับ ดูครับ วันจันทร์นี่ก็ไปขายแล้ว กรีดหนึ่งพักสองพักสามนะครับ อยู่ประมาณนั้น พอได้ค่าปลาทูนะฮะ น้ากำบอก จริงๆครับก็ ก็กรีดไปฮะ เดี๋ยววันที่ห้ามีนาหกมีนาก็ฝนมาอีกนะฮะ ฝนที่อำเภอพรรณานิคมฝนมานิดเดียวนะฮะ แทบจะไม่ ได้รับความชื้นยังไงดูดิ ต้น สาบเสือนะครับ จะตายเอานะ ขนาดต้นหญ้าก็ยังจะตายนะ หญ้าคงหญ้าคา แต่ดูใบเลยครับ ดูใบใกล้ๆก็จะมีพวก ที่เขาเรียกว่าวลานะฮะ จริงๆก็คือแบบ อากาศมันแปรเปลี่ยนนะฮะ ปรวนแปรแปรเปลี่ยน เวลาเขาออกยอดมาเนี่ย บางทีมันร้อนแล้วก็มีน้ำค้างตกใส่ฮะ มันก็จะเป็น จุดขาวๆอย่างเงี้ยครับ ธรรมชาติของเขาครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดใช้น้ำหมักสูตรสองของจันต้นก็ดูใบนะ จากสวนนี้จะ แทบจะไม่มีดีอะไรเลยนะก่อนหน้านี้ ตอนนี้คือแบบแทบจะมืดเลยนะ ถ้าได้ฝนมาวันที่ห้านี่นะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะ ไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้าได้ฝนมาวันที่ห้า เดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะฮะ ยางทรุดโทรมก็จะกลับมากรีดได้นะครับ อาจารย์ต้นรับประกันเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยางแย่ยังไงนะ ถ้าใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นเนี่ย กลับมากรีดได้แน่นอนครับ สามถึงสี่ครั้งหน้าแล้งนี่แหละครับ ยิ่ง ยิ่งต้องดูแลนะครับ เพราะว่าการพ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นหน้าแล้งเนี่ยฮะ พ่นไปอย่างเงี้ย ดูผิวเขาแห้งๆเงี้ย มันจะดูดซึมได้ง่ายนะครับ ดูดซึมเข้าผิวได้ง่าย ก็เหมือนคนนะฮะร้อนๆแล้วได้กินน้ำนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบขอบคุณมากนะฮะ ร้อนๆแล้วได้กินน้ำเย็นๆนะหรือได้กินน้ำธรรมดาเนี่ย ก็จะสดชื่นมีกำลังวังชานะครับพืชก็เหมือนกันครับ อากาศร้อนๆแล้วมากินน้ำเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้นะฮะจากสภาพที่ยาง แย่ๆนะครับกลับมากรีดได้นะครับ วันนี้มาตอบคำถาม คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ เอฟ ซี ถามถามมา ถามมาเรื่องเกี่ยวกับน้ำหมักนะครับ ถามมาว่าน้ำ ก็ ก็ประมาณว่า น้ำหมักเนี่ย หมักเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆน้ำหมักเนี่ยหมักเองได้ครับ สูตรของกูเอมก็หมักเอง ก็ก็ได้เลยนะครับดีเลยนะครับ แต่ผมอยากอธิบายอย่างนี้ว่า เอ่อน้ำหมักอย่างของอาจารย์ต้นเนี่ยมีหลายสูตรนะเป็นสิบกว่าสูตร สูตรสองนี่เร็วสุดในการรักษายางหน้าตายนะฮะคัดสรรมาให้สูตรสองเนี่ยบางสูตรอาจจะรักษายางหน้าตายปีหนึ่ง บางสูตรสองปี บางสูตรหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สูตรสองเนี่ยเร็วสุดนะครับผม สูตรสองนี่จะเร็วสุด มันบางครับดูผิวบางมันเปียกเปลือกหน้าสองนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ เนี่ยต้นมันลอกคราบเกือบทุกต้นเลยนะของผม เนี่ยครับ กลับมาเรื่องน้ำหมักนะครับ น้ำหมักเนี่ยทำเองได้นะครับก็อย่างที่อาจารย์ต้นว่าเนี่ย ทำเองได้เลยครับแต่ว่า ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยในการที่จะรักษายางหน้าตายนะครับ อยากเปรียบเทียบว่าเหมือนเรา อยากประหยัดนะครับ ทำซื้อ ซื้อหมูซื้อไก่ ซื้อผักมาทำกับข้าวกินเองนะฮะ บางทีมันอาจจะหมดเยอะกว่า ไปซื้ออาหารตามสั่งจานละสี่สิบห้าสิบนะครับ หรือบางทีทำกับข้าวกินเอง บางทีมันรู้สูตรอยู่ ใส่ กะเพราเท่านี้ ใส่ พริกเท่านี้ใส่น้ำตาลเท่านี้ใส่ซอสเท่านี้เอ๊ะแต่ทำไมมันไม่อร่อยเท่า เท่าซื้อเขาอะไรประมาณนี้พอดีมีพี่จากอ่า พี่ พี่จากที่เชียงรายนะครับแกก็พูดประมาณนี้มันก็ประมาณนี้แหละครับ เหมือนทำกับข้าวอ่ะทำไมไปซื้อเขามันอร่อยก็คล้ายๆกันเนี่ยแหละครับ ผมก็ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับทำเองก็ได้น้ำหมักดีด้วยนะครับทำเองเนี่ยมัน นอกจากซื้ออาจารย์ต้นแล้วก็ทำเองแล้วก็ไปใช้ด้วยในการที่จะพ่นหรือจะราดหรือจะอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเหมือนกับข้าวนะครับ บางที เราก็ยังทำไม่อร่อยขนาดรู้สูตรนะครับอันนั้นขนาดรู้สูตรแท้ๆนะแต่จุลินทรีย์จากน้ำหมักเนี่ยมันมันมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวนะที่เราจะทำมาเป็นวัตถุดิบเป็นระยะเวลาเป็นโอ้โหอุณหภูมิเป็นเยอะแยะไปหมดนะครับในการทำ เชื่อเถอะครับ ผมบอกได้เลยว่าบางทีอ่ะ ซื้อกับข้าวเขาบางทีประหยัดกว่าทำเองอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับ แล้วแล้วแล้วสำหรับหน้าหน้าแล้งนะครับพูดพูดถึงการบำรุงอะ แล้งเนี่ย จัดเต็มเลยครับฉีดพ่นได้ ทุกอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ได้ยิ่งดีนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับ ตัวเราเองนะครับแล้วหน้าฝนมาเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ จะสุดยอดมากนะครับ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นเปรียบเหมือนวิตามินรวมหรือนมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งแก่ตัวไปมันก็ขาดไม่ได้นะครับถ้าเป็นคนนะครับ แล้ว ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมี ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าเปรียบเป็นคนก็เป็นข้าวเป็นปลานะครับ อาจารย์ต้นเปรียบ ปุ๋ยคอกเหมือนแป้งเหมือนข้าวนะครับ เปรียบปุ๋ยเคมีเหมือน เหมือนอะไรอ่ะเหมือน เหมือนเนื้อนะฮะเหมือนไก่เหมือนหมูแล้วกัน นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วสูตรผสมเองดีที่สุดนะครับ อ่าจะจะพูดบ่อยๆนะครับเผื่อ เอฟ ซี จะเข้ามาใหม่นะครับ สูตรปุ๋ยเคมีผสมเอง ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สี่กระสอบนะครับเป็นแม่ปุ๋ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งกระสอบนะครับ แล้วก็ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์จุดห้า กระสอบหรือครึ่งกระสอบนะครับรวมกันเป็น อ่า ห้าจุดห้า กระสอบนะครับ จะได้สูตรสูตรจะได้สูตรปุ๋ยนะฮะสูตรสามตัวนี้รวมกัน เอ็น พี เค นะจะได้ สิบแปด แปดแล้วก็สิบนะครับ แต่ว่าแต่ว่านะครับมันจะได้อีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ ได้ กำมะถันนะตัว S นะ อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยถ้าผสม อ่าสามอย่างนี้เข้าไปนะครับมันจะได้ สิบแปด เจ็ดสิบ แล้วก็อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำมะถันนะครับกำมะถันเป็นส่วนประกอบของโปรตีนอย่างหนึ่งนะครับ สุดยอดเลยนะครับกำมะถันเนี่ย โอ้โหต้นเนี้ย ต้นนี้น่าจะปิดกลีบได้แล้วนะดูสภาพก็แย่นะครับ ก็ยังมีน้ำยางอยู่นะครับกรีดไว้ล่อกรีดไว้ล่อ อะไรอ่ะกรีดไว้กรีด <laughs> กรีดไว้ กรีดไว้ให้มันรู้รู้ท่อน้ำยางป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจารย์ต้นก็ กรีดยางไม่เป็นนะครับ โอ้ดูดิ ธรรมดาที่ไหนล่ะ ดูดู เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ ซื้อไปใช้ครับน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับ แต่ละต้นเนี่ย แทบจะดูไม่ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ดูอลังการงานสร้างเลยครับ สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ อุ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับเนี่ย ขนาดหน้าแล้งนะครับเนี่ยวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ยังได้ขนาดนี้ยางสภาพนี้ยังมีน้ำยางนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมี แล้วฝนมาไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะครับผม ดูดิครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็เปิดใจนะครับ น้ำหมักอาจารย์ต้นสูตรสองนะครับขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ